ครับเสียงปลา สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามเบ็ดครับหม้องเก่าแล้วครับ เมื่อคืนเราก็มายามแล้วมื้อนี้เรามายามใหม่ครับ นี่ครับ ข้างสระเจ้าของครับ ผมก็สิเอา ผมเอาบัว บัวหลวงมาปลูกครับ บัวฉัตรนะครับ บัวไหว้พระ โอ้ หลังนี้ก็ยังคือเก่า ครับ ปล่อยครับ ยังเหยื่อคือเก่า อันหลังนี้ก็ยังครับ อู้อู้อู้ครับครับดิ้นแล้วครับดิ้น ดิ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับปลาอิหยัง นะครับ ครับหลังนี้ ครับเสียงปลา บ่ได้เอาแนวใส่มาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังใหม่ก่อนครับ หลังนี้ก็เป็นนิ่งๆก็ยังฮอยมันถึกนี่ครับ อ้าวหลุดแล้วนี่ อึบ นี่ครับฮอยถึกเลยครับนี่ แต่ก็หลุด อืม ปลาหลายอยู่ครับ แต่มันบ่อยู่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวมาเก็บเอาหลังนี้กันนะครับ หลังนี้ก็เบิดเหี่ยเบิด ครับ เสียวแล้วครับบัดนี้ บ่ได้เอาแนวใส่มาครับว่าแต่มันบ่ถึก อืม เอาละครับ ดึงเลยครับ อืม ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ก็ไปกู้เบ็ดมาเมื่อกี้นี่ครับอืมตัว เกือบซ้ำแขนเนื้อแล้วครับตัวนี้ อย่างงามเลยครับปลาค่อ นี่ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง อืม มานๆอยู่ครับ นี่ครับ ยามเบ็ดซ้ำนี่นะครับ ได้ซ้ำนี่ นี่ก็สิบ่มีอีกแล้ววะเบิ่งทรง นี่ครับ ทางนี้เขากู้ไปหมดแล้วครับเมื่อกี้ ไปเจ็ดแปดหลัง เฮ้ยไปรุ่นสองหลังสุดท้ายว่าสิถืกบ่ถืกเด้อครับบัดนี้ นี่ครับบรรยากาศ ปลาซิวก็หลายหลายปลาซิว เบิ่งแต่กี้มีวิธีเอาจั่งใด ปลาซิวหลายครับ ปลาแนวอื่นก็สิหลาย อู้ นี่ครับปลาข่อ ปลาตองก็หลายนะครับปลาตอง สิสูบอยู่ครับบ่ทันได้สูบ ค่าเลี้ยงงัวครับ นี่ครับเบ็ด เอาไปยามหลังสุดท้ายเลยครับ ไปเบิ่งเลยครับ บ่ถูกครับ สุดท้ายก็บ่ถูก ท้ายคลิปก็สิพามาเบิ่ง หน่อไผ่กิมซุงครับกำลังยาว นี่ครับ หน่องามๆเลยครับ ฝั่งพู้นก็มีเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ พู้น ครับกอนี้สามหน่อครับ หม้องเดียวบ่แม่นกอดอกทั้งกอหลายครับ แต่หม้องนี้มันสามหน่อ หน่องามๆเลยครับนี่ผมเอาดินมาถมไว้ หน่อใหญ่ๆเลยครับ เบิ่ง อยู่นี่ก็มีหน่อหนึ่งครับนี่กำลังขึ้นเห็นบ่ เหลืองๆเลยครับ งามๆ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับหน่อไผ่ หน่อไม้เอาไปแกงพอดีครับ กำลังงาม